กุ้งพลอยคนใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าหลายท่านรู้จักกันดีค่ะ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ปัจจุบันเธอเองเนี่ยเป็นอดีตภรรยาของพี่หนุ่มศรราม แม่ของลูกสาวอย่างน้องวีจินั่นเองค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านของติ๊กบิ๊กบราเธอร์และหนุ่มศรรามเองเลิกลากันไปด้วยสาเหตุที่สาวติ๊กเองนั้นนะคะ ติดพนันและติดมีหนี้สินแบบลุงลังเลย จนอดีตสามีทนไม่ไหวค่ะ ดูเหมือนว่าการเลิกลาในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จบกันแบบสวยๆนะคะ ถึงขั้นที่แบบว่า ทางด้านหนุ่มศรรามเองยังไม่ให้เจอลูกสาวเลย กลายเป็นประเด็นดราม่าจนกระทั่งได้มีโอกาสคุยกันและได้ให้กุ้งพลอยคุยกับลูกสาวทางวิดีโอคอลแทน เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของสาวติ๊กเองนั้น ก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นค่ะบอกว่าวีจิแม่ขออนุญาต จีบป๊าป๊าหนูได้ไหมน่ารักน่ะ ผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหม มามาจุ๊บจุ๊บที ส่ง I love you สอง ว้าว กำลังใจเยอะมาก เดินหน้าจีบไม่รอแล้วแหละค่ะ พร้อมกับบอกว่าขอเพ้อแป๊บ เพื่อเป็นเผื่อที่จะเป็นจริง รักเดียวของฉัน ล่าสุดติ๊กก็ออกมาเปิดเผยความสำเร็จอีกขั้นของเจ้าตัวในการเปิดบริษัทเป็นของตัวเองได้แล้วแหละค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ใช้ชื่อว่าบริษัทมาม่าวีจิจำกัด พร้อมทั้งระบุข้อความว่าตั้งใจทำงาน เริ่มต้นจากเล็กๆ ยังมีภาระอีกเยอะ ภารกิจเธอยังไม่เสร็จจนกว่า ในครั้งนี้เนี่ยพลังที่ทำได้จะทำแบบสุดความสามารถ จงให้พลังกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆกุ้งพลอย ขอบพระคุณพ่อบังเกิดเกล้าและพ่อบุญธรรม พ่อแกละ ยังไงทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ